มา
บอก
โอเคเข้าใจเข้าใจ มารอบสุดท้าย มาเซลหวังว่าจะไม่ยืนเอ๋อนะ มาครับ มา 4-4 เสมอเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรสูสีกันโอ้ รอบนี้ป่ายงถือดาบทองมา ดาบทองมาที่เดิมแน่นอนใช่ไหมที่เดิมกับซีซั่นที่1ใช่ไหม ที่เดิมกันแน่นอนนะครับผมมา ดูสเต็ปกลางเขาด้วยนะเอาไปลงในฝึกซ้อมได้ด่วนฟาร์เมอร์ทางนั้น
หญิง3ชาย1ปะทะชาย3หญิง1
โอเค
เอามาโชว์แน่นๆ
ใช่โชว์เน้นๆว่าคือนี่คือแชมป์อ่ะจะปกป้องแชมป์ได้หรือเปล่าอ่ะปาเลยไปทีนึงครับผมไม่โดนนะไม่โดนนะไม่โดนนะป๋ายงว่าไงป๋ายงวิ่งสลับหัวนะครับผมดูสเต็ปเอ้ยไม่ใช่ดูด้านราวเขาเรียกว่าดูด้านราวสโคปไปหนึ่งจอก
ไม่ได้
ดูครับโอ้ทางนั้นไปทางนั้นโอเคอยู่สายมีนะสายมีนะตรงฐานนะบนหัวนะป๋ายงบนหัวป๋ายงขึ้นอยู่บนหัวหนึ่ง เกาะแตกไปเกาะยังไม่หมดเลย เอ็มสายดาร์กหมอเราเกาะหายแล้วครับบนหัวมีปะไม่มีล่วงไปแล้ว จับใครไปมาเซลมาเฮ้ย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 ทานฟอร์โดนเมื่อกี้ SVD ครับ SVD ถือมาเน้นๆนะ SVD ถือมาเน้นๆนะ เน้นๆนะครับผมสกิน ฮาโลวีนนี่บวก damage 450ใช่ป่าวะ
พี่ใจเย็นนะ
ต่างฝ่ายต่างยื้อครับมาเซลว่าไงมาเซล มาเซลวิ่งไปนะครับผมมาเซลตอนนี้ไม่หลุดนะไม่หลุดนะเน็ตดี 100% นะครับผม เอ็มบอลเอ็มบอลสาย dark เอ็มบอลสาย dark ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่
มั่วละจ่า
มั่วมั่ว
ตัวเองไม่ได้เล่น
มั่ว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  ป๋ายงว่าไงป๋ายงป๋ายงกำลังดันเข้าไปกำลังดันเข้าไป
จ่าเริ่มหลุดละ
ไป
55,555
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยหมอแตกไปหนึ่งป๋ายง สวนไปแล้วครับผม
อหักได้นะ
ปะ อะไร เรียบร้อยเข้าชาร์จไปเข้าชาร์จไปดิเข้าชาร์จไปดิเข้าชาร์จไปดิบนกอแตกสวยเรียบร้อยมาเซลล้มไปเรียบป๋ายงซ้ำซ้ำด้วยปืนโอ้ลุกขึ้นมาได้ป๋ายงโดนล็อกซ้ำไปอีกซ้ำไปอีกเรียบร้อย ว่าไงครับว่าไงครับป๋ายงเหลือ4ครับ2 4ครับ2 4ครับตามมาสไลด์มาโดนเรียบร้อยโลตีหัวแตก เหลืออีกหนึ่งอีกหนึ่งอยู่ไหนอีกหนึ่งอยู่ไหนอีกหนึ่งอยู่ไหนเบอร์หนึ่งอยู่ไหนทานเฟอร์สลบไอ้สลับปลาเบอร์โอ้ว่าเขามาเถือก ปันล็อกเรียบร้อยเรียบร้อยครับเมาไม่ถือดูเอาตอนจบ
ชุดมาตึง
ใช่แค่ชุดก็ตึงแล้ว
สรุป 55,555
<laughs> มาแมตช์ที่2ป๋ายงบอกไม่ให้มีเกมหน้าแล้วครับเอาให้จบเกมนี้ไปเลย ดูดาบก่อนมันน่าจะแบบดึงดาบข้างหลังนี้มาเนาะ แบบเป็น skin ดาบไฟฟ้าหรือว่าดาบอะไรที่เรา craft มามันน่าจะให้เป็น skin ด้วยอ่ะ มันจะเท่มากเลยนะในการแข่งเนี่ยสีอันไหนก็แล้วแต่
เว้าอีสานสาอ้าย
เรา craft ดาบ แล้วเราเอาดาบมาใส่เนี่ยเราอีสานบ่ เอามาป๋ายงปาระเบิดไปติดกำแพงฟงกลับมาครับผมว่าไงว่าไงยิงไม่โดนโดนคอแตกไปที่มือโดนเข้าหน้าหลังครับผมล้มไปเรียบร้อยหมอแตกไปหนึ่งครับผม Transformer ว่าไง Transformer เลือด แดงครับ Transformer เลือดแดง
อีสานอีสาน
Transformer เลือดแดงไปแล้ว Transformer ถอยหนัก Transformer หมออยู่ไหนหมออยู่ไหนโมซี่โมซี่อยู่หน่อยที่โมซี่อยู่หน่อยโมซี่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 อยู่หน่อยโมซี่อยู่อยู่อีกโมซี่ เข็มทองมาเรียบร้อยครับผม โอ้โหเจาะคอเข้าไปครับ เจาะคอไปเรียบร้อยคอแตกคอแตกแต่ยังไม่หมดนะครับเอ็มบนสายดักยังไม่หมดนะเกาะ มือสไนเรามือสไนเราเก็บมาเซลไปที่แล้วล้มไปที่แล้วล้มไปแล้วแตกไปแล้วครับโอ้ my god โอ้โหร้อยหลังร้อยหลังเรียบร้อยแตกปะ4-2-2 4-2เกาะยังไม่แตกแต่ป๋ายงเก็บโมซี่ไปเรียบร้อยแล้วโดนนะครับผมมาทานฟอร์เมอร์ว่าไงทานฟอร์เมอร์ว่าไง ป๋ายงวิ่งต้อนมาตั้งโล่กันไว้ก่อนครับมาอยู่ในวงโล่จะได้มีเกาะเพิ่มป๋ายงไล่อ่านอย่างเดียวป๋ายงได้ไปป๋ายงเขาเลี้ยวซ้ายแล้วเขาเลี้ยวขวาอ้าวโดนล็อกป๋ายงโดนล็อก ไอ้จอไม่หันจอไม่หันจอไม่หันดูกับโดนไล่ดู step การยิงเขา
จบละ
ดู step การยิงเขาก่อนดู step การยิงเขาก่อนเรียบร้อยยังไงยังไงวิ่งจุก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 กระแทกโลกกลางวงแตกสาม แทงโลกกลางวงแตกสามโดดเข้ากลางนะ กระแทกโลกไปดิแทงโล โดดเข้ากลางกระแทกโลกไปดิเรียบร้อยโดนล็อกมีดฟันโอ้โหหยามกันเกินนะมีดฟันนะเกินมีแมตช์ที่3ปะวะ5 ใน 3 ใน 5ป่ะ โอ้3นะ3นะ3นะสาธนะ3เกมนะ เกมที่3ครับตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับผมป๋ายงดันไปแล้วมาไงครับ ดีนะยังมีโอกาส3ครั้ง ทีมฟาร์มทานฟอร์เมอร์ มาเซลมา จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับผมส่วนใครว่านั่นมาเซล มาไงครับผมทานฟอร์เมอร์เขาชื่อว่าอะไรวะเราเรียกเขาทานฟอร์เมอร์เลย <laughs> ทานฟอนวะ
แก้ตัวไง
ใช่กินดีแล้วแกตัว SVD ไปดิครับผมเรามาจับตาตรงที่มิสเตอร์บอท มิสเตอร์บอทกับมิสเตอร์บอท MVP เป็นที่เป็นมือสไน สับ scope แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบ scope ไม่ถึงวิอ่ะแค่เห็นแค่โผล่ตัวก็คือแตกแล้วอ่ะ เขาอยู่ขวาเอ้ยเนี่ย โผล่คือแตกนะโผล่คือแตกนะโผล่คือแตกนะ อย่ามาเสร็จเรียบร้อยลงคอยังไม่แตกคอยังไม่แตกแต่มา โมชิอยู่คนเดียวใช่ไหมโมชิอยู่คนเดียวโดนล่านะครับอยู่คนเดียวโดนล่านะครับผมอ้าวยืนนิ่งเรียบร้อยแตกไปหนึ่งครับหลุดหรือเปล่าครับน่าจะหลุดนะครับนาทีนี้ ทานฟาร์เมอร์ว่าไงสเต็ปการฟาร์เมอร์นี้ โมชิฮิวสิโมชิฮิวเรียบร้อย โมชิโดมแตกไปเรียบร้อยแล้วไม่มี HP ด้วย มาดูมาสเต็ปการล่าป่ายงนะดูสเต็ปการล่าของหันเป้าไปดิหันเป้าหันเป้าไปดิหันเป้าไปหน่อย หันเป้าไปดิจอไม่หันตามอ่ะดูสิ เอ้ย เรียบร้อยครับดาวสอนไปเจาะคอ450 480 490 damage เด้งๆรัวๆสีทองๆ ซุ่มทางนั้นซุ่มอยู่นะ หลังปายงโดนหลัง เรียบร้อยยิงหลังกูเหรอครับหัวแตกไปดิครับหัวแตกไปหมดแล้ว หัวแตกไปเพื่อนคมดิเพื่อนคมดิ เพื่อนคมดิเพื่อนคมดิสวยล้มไปเรียบร้อยล้มไปมาเซลล้มเหลือหนึ่งครับผมทานฟอร์เมอร์พันยาวิ่งขึ้นมาแล้วให้ล้ม422ล้มเรียบร้อยครับผมมิสเตอร์บอทสังหารไปโดย SVD หัวแตกดัง ป้องลัง <laughs> คำๆนะ โอ้เหนื่อยว่ะโคตรลุ้นเลยว่ะจบไปที่เรียบร้อยแล้ว
ฮ่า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 
ไปคำนับผู้ชนะกันหน่อยดีกว่านะครับผม โอเคนี่คือผู้ชนะนะครับผม ที่สองคือ ทีม X นะครับผมทีมมาเซลทีมทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับผมที่สามก็จะเป็นทีมนุ่งเคนะครับผมนุ่งเคนะครับ ที่สี่ก็จะเป็น ไม่มีมีที่สามว่ะ